ว้าย ว้าย
แม่เรามันเข้าไปนะ
มันเทียมลงไปเลย ว้ายตื่นเต้นเล่นครั้งสุดท้ายที่เขาดินตอนอายุ7 ขวบให้ไวเลยให้ไวเลยฉันอยากจะปั่นเรือเป็ดจะเห็นเป้าวิวมันสวยมากหลายคนไม่รู้นะคะว่า สวนสาธารณะที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์มันจะมีเป็ดอย่างนี้ แล้วก็แบบพระอาทิตย์เย็นๆแดดร่มลมตกเราก็จะแบบ ปั่นซีปั่นโศกกันในน้ำเธอไปเร็ว ไปเลยปั่นเรือเป็ดไม่รู้มีคิวหรือเปล่ายังไงฉันเห็นแล้วฉันตื่นเต้นมาก มีความจำเป็นต้องปั่นค่ะ ไม่ได้ปั่นเพื่อคลายเครียดนะคะ ปั่นทำคอนเทนต์ จะบอกว่ากว่าจะเดินไปถึงเรือเป็ดกูหมดแรงค่ะ เนื่องจากเรือเป็ดไกลมาก แต่สวยอะเห็นปลาวิวงามมาก วิวสวย ฉันอยากให้บ้านฉันมีดอกเฟื่องฟ้าแบบอย่างเงี้ยทำยังไงให้ดอกมันสดๆอย่างเงี้ยคือมันต้องกลางแดดเหรอเธอดูดิเห็นไหมความแบบ city view landscape งามมากเอาไปเลยเดี๋ยวเรือเป็ดหมดกทมน่ารักมากฉันนึกว่าเสียเงินนะเรือเป็ดเขาแบบฟรี เป็นความน่ารักแต่ว่าต้องมาเร็วนะเพราะว่าเขาปิด6 โมงอ่ะพี่บอยจะไปดูกันนิดนึงย้ำนะคะใครจะมาเรือเป็ดต้องมาเร็วนิดนึงเพราะว่าเขาจะปิดเป็นกิจกรรมที่ดีมากไม่ว่าก็คือแบบตื่นเต้น
อืม
เขาไม่เสียเงินนะฟรีเขาให้คนละ1 ชั่วโมงแต่พี่บอยคง5 นาทีอะค่ะ
แบ่งแบ่งกันเนาะแบ่งแบ่งกัน
แบ่งทางการ5 นาทีก็คือพอแล้ว มา
ว้าย
น้องน้องเข้าไป
แม
ตื่นเต้นอยู่เด้อไม่
่
เราชอบความ safety ของเขานะเขาจะมีแบบชูชีพให้ แล้วเนี่ยให้คนละ1 ชั่วโมงแต่ปั่นไม่ถึงหรอก เอียงไหมนั่งเอียงไหม
พี่ต้องนั่งข้อสองขา
อ๋อพี่ต้องค่อมเหรอคะ
ใช่
เขาบอกให้ฉันนั่งค่อมค่ะเพราะว่าคนเดียวจะเอียงนะคะ แป๊บหนึ่ง
นะแม่ต้องไปคนเดียว
เหรอ เธอน้ำมันรั่วน้ำมันรั่วฉันไม่จมใช่ไหม
ไม่เป็นไร มันมีเก่าเด็กมันขวางน้ำเล่นเนี่ย
ว้าย
แม่เรามันเข้าไปนะ
มันเทียมลงไปเลย
มันจะเข้าไปข้างหมดไม่ได้นะ
อ่ะนั่งดี
ติดอะไร
ๆติดอะไร
เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ และไอ้ตรงกลางไว้ทำอะไรอ่ะ ตัวคันโยก แม่โยกได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
แม่แม่แม่รัดเข็มขัดได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ คุณเนี่ยต้องนั่งสองคนละเธอ คนเดียวแม่จะโยกไม่ได้มันติดไง
หรอ
ว้ายตื่นเต้นเล่นครั้งสุดท้ายที่เขาดินตอนอายุ7 ขวบ แน่ เราชอบบริการน้องๆน่ารักมากแล้วเขาก็บริการฟรีแต่ว่าต้องมารอคิวนะ ปั่นไปสิปั่นซีปั่นซีปั่นซีปั่นโศกปั่นโศกปั่นซีไป วิวดีออกกำลังกายเพลินๆนี่ใครดูนี่ด้านหน้าเลี้ยวขวา
อ่ะ
ด้านหน้ามันจะเลี้ยวขวาด้านหลังมันจะเลี้ยวซ้าย
อ่า อ่า บรรยากาศการปั่นยังไงคะแม่
5 นาทีแรกมันจะมีความรู้สึกว่า
อ่ะระวังชนค่ะยักษ์เขาค่ะ
โอ้ผู้ชายผู้ชายน้องระวังแม่ชนนะคะผู้ชายผู้ชายผู้ชายแล้วครับ5 นาทีแรกก็จะมีความรู้สึกแบบว่า สนุก ผ่านไปเหงื่อเริ่มแตกค่ะ
แต่ตอนนี้เรามาแบบว่าช่วง พระอาทิตย์กำลังตกพอด
สีวย ปั่นซิ ปั่นซิ โอ้ยโอกาสเพิ่มพอ
แต่จริงๆคือเขาให้ถึง6 โมงแต่ว่าควรมาแบบ มาถึงก่อน5 โมงแล้วแม่เนาะ
ไม่ถ้ามาถึง5 โมงมันปิดคิวไงเพราะว่าเขาให้1 คิว1 ชั่วโมง เข้าใจปะ
อ่า ก็ต้องเผื่อเวลากันนิดนึงนะคะคุณผู้ชม
ใช่น่ารักมาก นี่เราปั่นไป ไม่ต้องโกหกเขาเนาะไม่ต้องต่อเขาเนาะ5 นาทีกูก็ไม่ไหวแล้วค่ะเหนื่อย
ก็ถือว่าแบบเราแบ่งๆกันให้แบบทุกคนได้มาแบบว่าต่อคิวเร็วขึ้น
ใช่
อันนี้คือสวนไหนนะแม่เราที่อยู่สวนเบญจ
ส่วนเบญจกิติ
แต่จริงๆก็คือมีหลาย หลายสวน
หลายส่วน
ถึงแล้วค่ะ ก็คือวนอยู่แค่ตรงนั้น
นี่แค่2 นาที3 นาทีก็เหนื่อยนะคะ พอแล้วล่ะ พอเรามาทำคอนเทนต์โชว์เราไม่ต้องเดียวจริงเขารู้อยู่แล้วเราทำคอนเทนต์เนาะ
ไม่ได้
ฮะ อะไรคือไม่ได้
อ๋อ
เฮ้ย แม่ลืมอะไรปะ โอ้บัตรจอดรถ โอ้ แต่น้องๆเขาบริการดีมากเลยนะเราขอบคุณเขาเลยเขาแบบว่าน่ารักมาก ก็คืออย่างนี้ มาก่อน5 โมงเย็นแล้วจะได้เพราะว่าเขาจะให้1 ชั่วโมงแล้วปิด6 โมงเย็น น้องก็บอกมาวันหนึ่งเป็นพันคนส่วนใหญ่มาจาก TikTok เขาก็ทำคอนเทนต์กันแบบฉันนั่นแหละ
ใช่
ใช่ปะ
ใช่ มากันเยอะส่วนมากตอนแรกเมื่อก่อนวัน
วัยรุ่นเหรอวัยรุ่น
ใช่นักศึกษาส่วนมาก
นักศึกษาจะมาใช่ไหมเพราะว่าถ้าแก่อย่างฉันแล้วกู40 กว่าแล้วปั่นใน5 นาทีกูก็หมดพลังค่ะ
พีคสุดตอน
เธอหัวเราะอะไรเธอหัวเราะอะไรฉัน ฉันแค่อายุ46เองเธอหัวเราะอะไรฉัน เธอปะ <laughs> โอ้ เธอหัวเราะฉันไม่ใช่บอกฉันเป็นตุ๊ดแก่เธอหัวเราะล้วนเลย
มีพวก50ก็มาปั่น
อ่า
อ่าเยอะกว่าแม่เยอะกว่าแม่
ก็คือ เยอะกว่ากูแต่เขาผอมไงแต่กูอ้วนไง
<laughs> พีคช่วงเวลาพีคสุดกี่โมงคะ
อะไรนะครับ
ช่วงเวลาแบบคนเยอะ
เริ่มตั้งแต่4 โมงถึง5 โมง
ๆอ๋อ
แต่ส่วนใหญ่ไม่ถึงชั่วโมงหรอกมั้งมาปั่นอ่ะ
ใช่ครับ10 นาทีก็ไม่ไหวแล้ว
ใช่ป่ะนี่เหมือนฉันนี่ไง5 นาทีกูก็บ่นแล้วค่ะขาสั่นแล้วค่ะ ขอบคุณนะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณน้องๆมากเลยน้องๆแบบว่าเจ้าหน้าที่กทมน่ารักมากดูแลดีมากนะคะ
ครับขอบคุณครับ